นี่คือถนนสายโพธิ์ทองอ่างทองนะคะบริเวณหน้าโรงพยาบาล โพธิ์ทองค่ะ รถเล็กไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะในวันพรุ่งนี้ ทาง กรมทางหลวงนะคะจะมีรถให้บริการค่ะก็คือตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะทางทีมงาน แขวงทางหลวงอ่างทองมีรถบริการรับส่งประชาชน เริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าตลอดทั้งวันเลยนะคะโดยรถจะออกจากโรงพยาบาลโพธิ์ทองตรงที่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยนะคะผ่านสามแยกไฟแดงป่างิ้วเข้าตัวเมืองอ่างทองแล้วก็ผ่านหน้าศาลากลางอ่างทองผ่านโรงพยาบาลอ่างทองแล้วก็วนกลับเส้นทางเดิมนะคะสำหรับใครที่ มีธุระจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในเมืองก็สามารถที่จะมาเส้นทางนี้ได้นะคะแต่ว่ารถของท่านนี้ก็ คงจะต้องจอดไว้บริเวณแถววัดเกาะนะคะแถวแถวโรงพยาบาลโพธิ์ทองนะคะเพราะว่า รถเล็กนี่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้จริงๆนะคะจะเดินทางได้ก็เฉพาะรถใหญ่เท่านั้นนะคะเป็นรถปิกอัพรถอะไรนี่ก็พอได้อยู่นะคะ นี่เป็นรถ10 ล้อนะคะบรรทุก ของหนักนะคะ ล้อเขาสูงก็สามารถที่จะ ผ่านไปได้นะแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากเป็นรถเล็กเนี่ยเราไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะคะ โอ้ยแรงมากเลยค่ะดูจากคลื่นซัดสาดมานะคะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยละกันค่ะเพราะว่า ก็มี ผู้คนนะคะหลายๆท่านเลยทีเดียวที่มีรถส่วนตัวแล้วก็ขับรถผ่านกันมาทางถนนสายนี้นะคะ ซึ่ง ระดับน้ำแล้วก็ความแรงของน้ำนี้ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นนะคะมวลน้ำ จำนวนมากนี่ก็ยัง ไหลมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เรายืนอยู่นี่แทบจะไม่ไหวเลยนะคะ แทบจะยืนไม่ไหวเลยนะคะ นี่ค่ะ ไหลแรงค่ะ รถเล็กเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้จริงๆนะเนื่องจากแรงเขาเนี่ยแรงน้ำนะคะจะ พัด รถเนี่ยนะคะอาจจะดับได้แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อผู้ที่สัญจรไปมาด้วยนะคะ